สบายดีป้าลุงสบายดีเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับบ่าวต้าอีกแล้วป้าลุง
สบายดีป่าลุง
เบิ่งในมิ
ไปปลุง สบายดีปะลุงไปปะลุง
เพิ่นซอกเบิ่งหนะ
กินข้าวแลงนำกันเด้อ
มาเห็นไหม มาเห็นไหมครับ
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มา
เด้อ
สบายดีพี่น้องข้าหนูโศกนะมื้อไหนคุณหนูโศก
เด้อ
กินข้าวกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อคุณตาคุณยายคุณลุงนำเด้
เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคน
มันแม่นบ่
อ
เด้อ
หนูน่ะ
มาเด้อมาเด้อเบิดสุผู้สุคน
คุณแม่นำ
หนูโศก
เอื้อยพันนำเด้อ
บ่แม่นหมาโซ่
อาหารเฮามีหยังแน่นี่
มีแก
แกงกบแกงเขียดใส่ผักซีใส่ผักบัวใส่กระปูใส่บักหอย
งกบ
ใส่บักเล่น
ปลาตัว
แกงมั่วบ่ลุง
แกงหมูอ่ะ
เคยเห็นแต่ตำมั่วบัดนี้ยังมีหอดแกงมั่ว
แม่น ผักซีผักซีบ้านเฮาแซ่บได้พี่น้องแกงใส่
ผักชีลาว
นะบ่
มีขั่วมักถั่วดินปิ้งปลาหวาน
อยากลาย
น้องเข่าแล้ว
พี่ว่าจัดก็บ่แ
เว้ย
อืม
ม่นแกล้งสมอง
บ่แม่นร้อยละบ่นี่มิ
ยัง
สุดท้าย
ร้อยบ่เนี่ย
กล้องอาจสิบ่คมบ่ชัดก็ขอโทษ
เอาใส่หม้อข้างดังไฟ
ช่วงน้อยหลักร้อยช่วงเข่าอยู่บ่แม่น
ขออภัยหลายๆเด้อป้าลุง
รอด
อ่ะเนี่ยมึงเลย ได้จังหลักร้อยอ่ะนะ
แนมเบิ่งเลย จับมือไว้เป็นแนมเบิ่งหน้าอีกเด้อ ตัวน้อย
โศกน้อยนะจับมือไว้กันแน่มึงหน้าเพิ่นอยากกินข้าวนำ มาเด้อมาเด้อป้าลุงกินข้าวแลงนำกัน
แม่น
เจ้า
อ้อมกบ
แซ่บปลุงเจ้า
มาสดแต่น้ำได้แก
ทั้งกบทั้งเขียดทั้งกระปู
ต้องหอย
แม่น
ทั้งหอยปลาตัว
รวมมิตร
แบบ
แกงมั่วปลุงเลย
รวมมิตร
รวมมิตร
หักลมกันหนาวหนาววุ่นวุ่นอยู่ป้าลุงเอ้ย
เป็นไง
มัน
เขาหัน จำปูกับปู
อ้าว สอนได้อยู่บ่ สบายดีป้าลุงกินข้าวแลงนำกันเด้อ
อื้อหือ
จิจิจิ ปิ้งปลาหวานนี่แหละ เพิ่งได้กินทีหนึ่งปลาเถอะ ของหมากจ้าบ่รู้เอ้ย
อยู่ป่ะอ่ะอยู่ป่ะ
โอ้ยมันบ่ต่อโกน
ว้ายจ้ะ
ปลาหวานห้อยงา
คนมาแพงหอยมากูไม่ใหญ่เลยควร จูทั้งเกลือทั้งพุงอ่ะ
คือมาส่ง
มึงคือเอ้าคันดูดก้นคน
<laughs>
นี่ขี้คือหอยนะมึงสิว่าจังได ให้อีโชคแล้วเนาะ
ว่านัวหัวม่วนครับบ่รู้ไหม
ฮะ เป็นหยัง
ว่ามันเอาแบบ
ให้เขาบ่
ป้านี่ป้าวงมน
ว่ามันหางมาเลยหาง
ป้ามน
มันเจ้าว่ามัน
ปลา
ป้าวงเพิ่นว่า
หมุนเป็นนั่นจะคือบทผ่อนระวงซะ
ฮะ
น้าบ่าวว่าทอดเอ้าน้าบ่าวว่า
นบ่าวใช่
น้าบ่าวทางฝั่งไทย
เออ
น้าบ่าวว่าทอดเอา
แซ่บบ่
แซ่บ
อยู่พี่บ่ค่อยมักทอดอยู่พี่
ทอดเอา
ปิ้งอย่างเดียวดำไป
แม่นบ่บ่มักทอด
มันดำขมๆแต่ปะลุง
บ่แม่นมันบ่มีน้ำมันบ่
บ่มีน้ำมันทอด
แม่นมันบ่มีน้ำมันทอด
เพราะน้ำมันทอดก็มันแพง
แรงครับ แป้ว แต้ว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 
ร้อยเลยบ่นี่ ร้อยบ่นี่
มื้ออื่นนี่ไปซื้อน้ำมันมาทอด
มันเป็นงาน
แต้วแต้ว
เอาน้ำมันบดอึดได้ในโหลด
ร้อยอีกแล้วร้อยอีกแล้ว
วัดตีน้อยน่ะร้อยกินเขา
เพิ่นญาติเห็นเพิ่นจกเอาฉันนี่บังมือบังไว้ปะลุง
บังไว้
มือบังไว้
ตลาดน่ะลิ
คุณน่ะ มือน้อยๆคุณน่ะ
ทำบักไงโลด
นั่นนะ
มาใส่ผักกี่สมดังคมพอมัน พูดจาดนั่นแหละ
บ่มีผักกิสมมีผักกลางคม
มาก็
มันลงกันไง
โยนเขาลงที่เขา
ผสมดังคุ้มมาแล้วม่วนกันแล้วเอาไม่ยัง
ร้อยเอือ ร้อยเอือร้อยเอือมา
โต๊ะนี่บ่ได้โต๊ะนี่
เร็ว
มาเพื่อนมาตาม
มันหยุดทาง
มาเฮือนมาซานมาขี้ดื้อในเฮือน
เป็นอะไรอันนี้ ยากแบบ
ขมผักอะไรผัก
มาขี้ดื้อในเฮือน
เลย
เบื่อเมียว เป็นยังไง ยัง แกงนี่
ม่วนเลยผมม่วนม่วน
แซ่บ
มีมักถั่วดินขัวอยู่กูลุงเอ้ย
ม่วน
ขันเฮาว่าอันนี้
แม่ต้าว่าจะชื่อไม่เห็นแนวพันธุ์
แช่ ย่านไหลออกจากกระโดด
แต่ขัวกินมึงซะก่อนมันตื่นอยู่บ่
แนวนี่บ่แม่นแล้วแนวพันธุ์แนวกินแล้ว
ค่ะ
โอ้โห
อย่ามา
ข้าโกงไปยังไงอ่ะ
อย่ามาดิน้องคิด
อาก้าไปแก้เบิ่ง
อย่ามา
ตาขายเป็นหน่วย
อาก้าขายเป็นหน่วย
ไม่
เอาไว้ตัวนี้บ้าง
คันเฮาหูเป็นผู้ขายเขายังสิเอาหมากตื่นไปเทิง ทั้งลุมเขาจังคือเขาเจ้าจังสิบ่คน แล้วเขาเจ้าคนเห็นหมากรีบเขาเจ้าก็ไปได้แล้ววะ
ปาร์ตี้บาทอกอ้าขึ้นมาทั้งหลุมหอยเลยขึ้นมาทั้งเทิงเลยเว้ยเนาะ
ร้อย
ถอกอ้าทั้งเทิงทั้งหลุม
มาแห้ง
ครับ
เลย
ครับ
ทั้งหลุมปิ้งขึ้นมาทั้งเป็นทั้งเทิงไป
เหตุคือสายาตะกี้เอาไปขายกี่ซี่มากี่หินโดยว่าไงกัน ให้เอามาส่องวะ จ้อง
เล่นหลายพัน
มาจ้องไม่รู้ใครเอา
แล้วเขาอยากเอาเงินเขา
พอมาหินโคโล คือแบบจักไพ่อะแต่หลายปีคือหลังเหรอ
ว่ามันซื้อเสือนำมากันนะ
แต่ข้าวนั่นหากี่ซี่ซื้อเกือบแต่ดาวเทียม
บ่มีเงินซื้อ
อยากได้เกิบมัน สั่งดาวฮะก็เลยมาใส่วัง2 ปีคือหลัง เมื่อกี้ไม่ใส่ดาวเทียม
ผมมันใส่ได้เพียงนะผม
ใส่ตะกร้อ
อ้าวร้อยอีกเลย
แต่เกิดดาวเทียมนอนน้ำเลี้ยงใจ
โอ้ย
เกิดกับรถไฟเรื่องใจเอ้ยเจ๊
บอกว่าไม่เอาไหนลูกไม่เอาไหน
เจ๊ใช่ปะ
ล่าแหละไปลูกอิ่มเหรอ
ใส่เกลือเข้าไป ยังวะ
วันที่เนี้ยเข้ามา
ลืม
เนี่ยขอมากก็ได้มีแต่ร้อยค่ะ
นี่จะร้อยจกเขากิน
เอา
ลืมบ่ ไอ้เกิดผ้าใบกระจูงไก่ไปนะ
หอยหน่อยนี่ต่อยก้น
ใส่เกลือเข้าไป
แกงร่วมมิตรเลย
ก็ต้องเนาะ
มีทั้งหอยมีทั้งกบปู พัดก็
ปลาหมึกกินกรอบ
ประมาณว่าหาชนิดเนี่ย
มีหลายชนิดเพิ่มทั้งเครื่องปรุง ซิมกัน จะเพิ่ม เพิ่มความหมด
มีผักซีมีผักบัว หอมป้อม
เอาไหมจะเห็นความ
บางคม
ทำอาจจะเด้อ อาจจะ ไม่จะเป็น
บ่ป้าเกิดหนักเนาะ
บ่เค็มบ่ได้แซ่บ
นัวแก่นัวแก่
มักถั่วเด่นขัวบ่ลงนะ แซ่บเลย
มึงนอนไปอยู่หน้ามีลูก
มาชกมาไป
ให้แม่นายกินข้าวลูก
แตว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  เตะเตะ แตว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 
เอากับหลัง
เอาพามาแม่ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว นางลงโซ่นี่ ปีนขึ้นมาบ่มีหยังเพิ่นว่ะ ตอนนั้นเพิ่นกระป้าบัดบ่มีหยังบัด
ลองเอียด
โอ้คันมันตื่นความมาเลยกูมาเลยค่ะเขานี่ ปลูกอะไรแม่น
แตวแตวแต
ปลูกอะไร
ปลูกแค่ท้องเนี่ย
ฮะ
ใส่ข้าว
มันจะเอาลงไปปลูกให้หน้า
แตวแนวแตวแนวแตวแนวแนวแตวแตวแนวแตวแนว
เออ
มันบ่เข้าใจ ปลูกแค่ท้องมันบ่เข้าใจ
หัวหัว
เอาชื่อนั่นนี่นะใครก็เขาไปซื้อเป็นชงของเขา
น้องโซ่โคตรกวนเลยปะลุง
ของน้องคิดบ่
จอมแสบจอมแสบจอมกวนอยู่นี่แหละ กวนพาเข้า กวนพาข้าวพาข้าว กวนพาข้าวพาข้าว
ปลาโศกน้อยก็ร้อยจกกินข้าวในตีบเอง
ดิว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 
ของแม่ติดพุทธเอากับพวกนั้นร้ายกับผมพุทธกับมันเลย
ดูสภาพดินให้ฉันขุดสิเสียมจนขด เรือแล้วขุดหมดแต่ว่าเรือ
เอาโจ๊กผลไม้
ก็ไทยแล้วพูดลาว
นะ
ก็ไทยแล้วพูดลาว ก็ไทยแล้วพูดลาว อันนี้ค่อยก็บ่เอา
มา
ดูสภาพท่านขุดสิ เสียมจนโคน
ฟังได้สองระบบ ฟังได้สองระบบ
เลิกเมียมนะ
ทั้งลาวทั้งไทยฟังได้เบิด
อะไรวะมาว่าอะไร
งง
อะไรวะมาว่า
หัวอีกแล้ว
งงงง ลงมากอะงงงงง
ไม่เอาไม่เอาบ่ โอ้ยอย่าพูด ว่าไทย ไทยผัดเว้า
เมื่อนา
ลาวผัดพูด
เมื่อนานะไปคูดตั้งบ่อนหน้าดินทรายน่ะมาจีเนาะ
อะไรนานใจ
โอ้โอ้ทางหน้าสนุ
มีบ่ กระปูนี่ ลายสิบ่
เอาให้ยังมา
มาจี
จี้แล้วก็ตับบน
พูดแม่สิมีแต่
มกหัวขาใส่
เจ้าของหน้าเรามาเห็นข้างหน้าเราสอด
พูดน่ะ
หมูดูดบ่เนี่ย มาพูดคณา
จ้า
พุทธผ่าน
จ้า
หนูดุดหนูน้อยดุด
พูดน่ะส่วนร้ายมันบ่มีหยัง
หนูน้อยดุด
ถูก
ฮะ
พูดน่ะส่วนร้ายบ่มีหยัง
ป้าเพิ่นนั่งเอง
มาย่างแห้งๆแล้วก็มกหัวขาอ่อนลง
พูดน่ะ พูดลงไปจบดีบ่มีหยังตั้ง
ป้าเพิ่นนั่งเองเพิ่นน่ะ
กระปูก็บ่มีกบก็บ่มี
ป้า ป้า
อืม
นะ มึงเอ้ย
นั่นระวังเลย
เร็ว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 11 นาทีเลย
มาแล้ว มานี่ก็สิได้ขออำลาพระจากเราปะลุง
ลาและปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหม
พบพรคลิปหน้าปะลุงเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ่าวต้าในเด้อปะลุงสบายดีบ่สุขทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเมนเด้อป่าลุง
ส่องเมตตาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เด็ก